สวัสดีครับ แปลงข้าวโพดโดนพายุฤดูร้อนเมื่อวานนี้ครับ เรามาดูแปลงข้าวโพดหลังจากโดนพายุกันครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ เมื่อวานวันอาทิตย์ตอนบ่าย มีพายุฤดูร้อน มีลูกเห็บตก ลมพัดแรงทีเดียวครับ ต้นข้าวโพด บางส่วน โดนลมพัด ล้มไปกับพื้นเลยครับ เรามาดูแปลงกันครับ แปลงข้าวโพด ด้านเหนือ และด้านตะวันออกมีแนวต้นไม้บังลมอยู่ครับ แต่ด้านใต้และด้านตะวันตก เปิดโล่งไม่มีต้นไม้บังลมครับ มาดูแปลงที่หนึ่งกันครับ แปลงที่หนึ่งออกใหม่ได้ประมาณสิบวัน ต้นค่อนข้างแข็งแรงกว่าแปลงอื่น ด้านหัวแปลงมีบางต้นเอนล้มไปกับพื้น แต่ไม่เยอะครับ ช่วงกลางแปลงไม่ค่อยเสียหายอะไรมาก มีบางต้นหักไปครับ ต้นนี้เพิ่งออกใหม่แต่ต้นหักไปเลยครับ มีบางต้นเอนลงนิดหน่อย ส่วนมากยังดีอยู่ครับ เมื่อวานลมค่อนข้างแรงทีเดียว มีลูกเห็บตกด้วยครับ แปลงที่หนึ่งไม่ค่อยเสียหายมากเท่าไหร่ครับ กำหนดเก็บฝักอาทิตย์หน้า น่าจะยังมีฝักเหลือเยอะพอสมควรครับวันนี้ก็มีการพยากรณ์ว่าจะมีพายุอีกวันหนึ่งครับ กลุ่มนี้ต้นล้มไปเลย ช่วงหัวแปลงลมจะแรงกว่าครับ เพราะเป็นด้านที่ลมพัดเข้ามาตรงๆแปลงที่สอง หยอดเมล็ดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม อายุได้ประมาณ ห้าสิบหก วัน กำลังเริ่มออกดอกออกไหมครับต้นยังไม่สูงมาก แปลงนี้โดนลมต้นเอ็นไปค่อนข้างเยอะครับ แต่ลำต้นและรากยังดีอยู่ น่าจะเพราะดินค่อนข้างร่วน เลยเอ็นไปตามลมครับตอนนี้ก็จะปล่อยให้ต้นฟื้นตัวก่อนยังไม่ทำอะไรครับ แปลงนี้ต้นเอนค่อนข้างเยอะครับ แต่ไม่หัก เมื่อวานลมค่อนข้างแรงทีเดียวครับ จนถึงท้ายแปลงก็ยังมีต้นเอนอยู่ครับ ต้นนี้กำลังเริ่มออกดอกเลยครับ เรามาดูแปลงที่สามกันครับ แปลงที่สามหยอดเมล็ดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ อายุได้ประมาณ ยี่สิบสาม วันครับ ต้นยังไม่สูงมาก เลยไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ครับ ต้นเอนแต่ไม่มากเท่าแปลงที่สอง น่าจะฟื้นตัวได้ครับ ที่เสียหายค่อนข้างมาก เป็นแปลงที่สองครับ ต้นกำลังออกดอกและออกไหม ใบค่อนข้างใหญ่ เลยโดนลมมากกว่าแปลงอื่นครับ สำหรับแปลงที่สี่ หยอดเมล็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อายุประมาณ ยี่สิบ วัน ต้นยังเล็กอยู่ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ครับ และน่าจะอยู่ในแนวต้นไม้กันลมพอดีครับ ช่วงอาทิตย์นี้จะยังไม่ใส่ปุ๋ย หรือฉีด บี ที ให้ข้าวโพดฟื้นตัวก่อนครับ คาดว่าโดนแดดจัดสัก สองสาม วัน ต้นข้าวโพดน่าจะตั้งกลับมาครับ เราจะมาดูกันอีกทีครับว่าต้นข้าวโพดจะฟื้นตัวได้หรือไม่ครับ